สวัสดีครับ ไม่ได้พบกันนานนะครับ ผมครูปั๊มนะครับ ก็จากช่อง Pump-up นะครับ ช่องที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยมี เรียกว่า up skill นะครับในการทำงานหรือว่าในการที่จะ up skill ในด้าน presentation นะครับต่างๆ ให้ทุกคนสามารถที่จะ เก่งแล้วก็ประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันกับผมนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับว่า มันจะมีสิ่งที่สำคัญอยู่อย่างหนึ่งที่ทำให้ตัวเราเนี่ยสามารถที่จะเหมือนมีแรงฮึด แรงสู้นะครับ แล้วก็มีความรู้สึกว่า มีแรงบันดาลใจมากกว่าเรื่องของตัวเงินนะครับ ก็คือความรู้สึกอยากเป็น role model นะครับ ซึ่งสิ่งนี้ผมต้องบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับ ตัวผมเองเนี่ยผมตอนที่ผมเรียนอยู่เนาะผมก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับเป็น role model ผมเหมือนกัน ก็คือท่านเนี่ยท่านก็เรียนจบสถาบันเดียวกับผมเนาะ เสร็จแล้วเขาก็ไปเรียนต่อ ไปเรียนต่อในระดับของด็อกเตอร์ ที่ต่างประเทศนะครับ ผมบอกงี้นะผมจบมาจากสถาบันราชภัฏเนาะ ตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า เอาตัวผมเองแล้วกันนะครับ ตอนนั้นผมรู้สึกว่า ไม่อยากเรียนสถาบัน อันนี้ผมไม่ได้พาดพิงอะไรนะครับ แต่หมายถึงว่าณเวลานั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่อยากเรียนที่นี่เลยนะครับ เพราะรู้สึกไม่ค่อยดีนะครับ รู้สึกเหมือนถูกดูถูกหรืออะไรเงี้ยนะครับ แต่สุดท้ายแล้วพอผมได้เจอกับอาจารย์ท่านนี้นะครับ อาจารย์ท่านก็เป็นเหมือนแบบเป็นคล้ายๆเป็น role model ของผมคนหนึ่งเหมือนกัน ก็คือท่านประสบความสำเร็จค่อนข้างมากนะครับ ท่านเรียนต่อเมืองนอก โดยการที่ไปสอบแข่งด้วยนะครับ ได้ทุนนะครับ ท่านไม่ได้ส่งตัวเองไปเรียนเลยครับคือท่านสอบเอาทุนเลย เพราะงั้นผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวแล้วล่ะกับสถาบันคือมันไม่จำเป็นแล้วล่ะที่สถาบันอะไรก็ได้นะครับ เราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ เช่นเดียวกันนะครับ ตัวผมเองเนี่ย ตัวผมเองก็มีเงินเดือน เรียกว่าค่อนข้างสูงแล้วกันแล้วเป็นหลักก็คือ6หลักแล้วกันนะครับ โดยที่ตอนที่ผมเริ่มต้นทำงานเนี่ยผมทำงานในเงินเดือนของ4หลักนะครับ ซึ่งค่อนข้างน้อยเนาะตอนที่เรียนจบ แต่ก็มากในสมัยนั้นนะครับ ทีนี้ ทำไมถึงรู้สึกว่าอยากจะ มีพลังหมายถึงว่าทำยังไงถึงจะให้มันมีพลังในการที่จะออกมาทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือว่า พอเราคิดว่าเอ้ยเราอยากจะเป็น role model ให้ใครสักคนแค่คนกลุ่มเล็กๆก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนกลุ่มใหญ่นะคนบางคนเท่านั้นก็พอครับ เราจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราจะมีพลังในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้เขาเนี่ยรู้สึกว่า เราเป็นฮีโร่ให้เขามองเราเป็นฮีโร่นะครับ สิ่งนี้สำคัญมากมันจะทำให้คุณเนี่ยมีพลังในการขับเคลื่อนชีวิตในแต่ละวันนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับหนึ่งนะครับสำหรับ ตัวผมเองแล้วกันนะครับ แล้วก็ผมอยากจะแบ่งปันสิ่งเหล่านี้ให้กับเพื่อนๆทุกคนเนาะไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่จบมาจากสถาบันเดียวกับผมก็ได้นะครับ ใครก็ได้ที่รู้สึกว่าตอนนี้เรากำลังท้อแท้ใจกับชีวิต ใครก็ได้ที่รู้สึกว่าตอนนี้ เรื่องของ ความเขาเรียกว่ากำลังใจในการที่จะ ทำอะไรสักอย่างหรือแรงบันดาลใจในการทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันน้อยเหลือเกินนะครับก็ขอให้คิดว่า เราเนี่ยอยากเป็นฮีโร่ของคนบางคน ทีนี้คุณก็ไปหาว่าคุณจะเป็นกลุ่มไหนอาจจะเป็นฮีโร่ของกลุ่ม คนที่เป็นเพศที่3เพศทางเลือกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ บางคนเนี่ยก็เป็นในส่วนของเพศทางเลือกทางด้านของ ผู้หญิงนะครับรักผู้หญิงหรือผู้ชายรักผู้ชายอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับ นักว่ายน้ำสหรัฐท่านหนึ่งนะครับท่านก็เป็น พูดตรงๆก็คือเป็นเกย์เหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นเกย์นะครับเขา ก็พูดว่าเขาเนี่ยเขาก็คือเขาอยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับกลุ่มคนที่เป็นเกย์อันนี้ก็เป็นได้เหมือนกันนะครับคือขอให้คุณตามหาแรงบันดาลใจของตัวคุณเองที่คุณรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนชีวิตคุณนะครับแล้วรู้สึกว่าอยากจะ ทำสิ่งนี้ให้กับคนรุ่นต่อไปอะครับ เนี่ยแหละครับมันก็จะทำให้รู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจนอกจากเงินนะครับคือไม่ต้องคิดเรื่องเงินนะครับแค่ทำสิ่งนี้แล้วรู้สึกว่ามันมีความสุขแล้วเนี่ยแค่นี้ก็คือเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวคุณเองแล้วก็เติมเชื้อเพลิงให้กับตัวคุณเองด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับของผมนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือ อันนี้เป็นเคล็ดลับที่ผมก็คิดทุกวันใช้ทุกวันนะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยลองเอาไปปรับใช้นะครับแล้วก็ทำให้ดีทำให้เก่งกว่าผมนะครับผมเชื่อว่าทุกคนทำได้นะครับผมครูปั๊มนะครับ สำหรับท่านใดที่มีคอมเมนต์นะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ผมจะคอยตอบทุกๆคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณมากครับ